ไหนไหนไหนเจอพี่ต้นน้ำ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 25 มีนานะคะ ตอนนี้ก็น่าจะยังไม่ถึง 8 โมงเนาะขณะที่แม่อัพคลิปเนี่ยอย่าเพิ่งไปยุ่งกับพี่เขาก่อนค่ะลูก แม่กำลังชุลมุนอยู่เมื่อกี้กับการเอาอาหารให้เด็กๆในบ้าน และลูกสาวของแม่นะเข้ามาเรียกหน้าบ้านไง ในมือก็คือมีเสื้อแจ็คเก็ตห่อน้องแมวตัวนี้อยู่ เห็นว่าช่วยมาจากชลประทาน หมาเนี่ยกำลังลุมล้อมเต็มไปหมดเลย ไม่ไปไม่ไปไม่ไปที่พี่เขาก่อนไม่ไป มาลุมล้อมเต็มไปหมด วัยเดียวกับผ่องเลยนะคะ ตัวเท่ากันสีเหมือนกัน แล้วก็ตัวเมียเหมือนกันด้วย เหมือนน้องผ่องมากทำให้แม่แบบคิดถึงผ่องอะ่ะ แม่ยังไม่ทันได้กักตัวน้องทีนะคะ แล้วก็น้องเพิ่งมาถึง เอาแม่ฝ้ายได้หลานเล่นด้วยนิดนึงกำลังกินกาแฟตอนเช้าเนี่ยค่ะ ก็เลยยังไม่ทันได้แค่เช็ดตัวให้น้อง แต่ยังไม่ได้พาไปกักตัวนะคะ ก็ว่าจะอัพคลิปให้ FC เห็นก่อนเนาะแม่ก็ไม่มั่นใจนะว่าเนี่ย มาแบบนี้เนี่ย จะรอดอีกไหม กลัวมากเลยอะ่ะ กลัวจะเป็นแบบผ่องนะ แล้วใจเราก็ยังแบบรู้สึกยังนึงถึงกับหนูผ่องไง ตัวเท่ากันอะวัยเดียวกันเลยเนี่ย เนี่ยคนทิ้งนะตัวเล็กตัวน้อยมันก็เก็บทิ้งหมดอะไหนดูหน้าชัดๆที่ลูก แบบเหมือนหนูผ่องมากเลยดู ไหนลูกกระตาล่ะหนู พี่ด้วง พี่ด้วงเล่นตะเกียบอีกแล้วก็เลยแบบ กลัวนะบอกตรงในใจนี่กลัวมากเลยกลัวว่าแบบแมวตัวเท่านี้มันจะไม่รอดอีกอะไรอย่างเงี้ยขนาดผ่องอะตอนนั้นเบอก็ดูแลอย่างดีนะคะ ให้กินก็กินอาหารเปียก นี่เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวให้แม่เสร็จในบ้านอะไรแม่จะไอ้นั้น ถ่ายพยาธิให้เช็ดไปพาไปอาบน้ำน่าจะยังใช้ฉีดวัคซีนไม่ได้ด้วยอะตัวเท่านี้ เพราะมันวัยเดียวกันเลยนี่กับผ่องอะดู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 ยืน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 สองขา โอ้เอ็นดู แม่ว่าจะให้ชื่อน้องผ่องอีกอะทุกคนว่าดีไหมคะ ใจแม่คือยังนึงถึงผ่องไงดูดู <laughs> เดี๋ยวแม่พาน้องไปแยกไว้ในกรงก่อนนะคะ